ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง พระพุทธภาษิต อโรคยาประมาลาภา สันตุถิประมังทนัง วิสาสาประมายาตี นิบานังประมังสุขัง แปลความว่า ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง ทรัพย์มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่ง ญาติมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง ความสุขมีพระนิพพานเป็นอย่างยิ่ง อธิบายความ คำแปลข้างบนนี้แปลอย่างรักษาศัพท์รักษากฎทางไวยากรณ์ เมื่อกล่าวโดยใจความก็คือความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งและพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง หนึ่ง ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง บรรดาลาภทั้งหลายที่มนุษย์เราต้องการและให้ความสุขเมื่อได้มานั้น ความไม่มีโรคหรือสุขภาพอนามัยอันดี นับว่าสำคัญและจำเป็นที่สุด ความร่ำรวยความเป็นใหญ่ในหมู่ชนยังเป็นรองสุขภาพอนามัย ทั้งนี้เพราะคนจะร่ำรวยอย่างไรจะเป็นใหญ่อย่างไรแต่ถ้าขาดสุขภาพอนามัยอันดี กล่าวคือมีโรคร้ายรบกวนอยู่เสมอแล้ว ทรัพย์และยศเหล่านั้นก็ให้ความสุขแก่เขาไม่ได้ มีของจะรับประทานมากมายแต่รับประทานไม่ได้มีบ้านจะอยู่มากมายแต่อยู่ไม่เป็นสุข เพราะมีสิ่งทำลายความสุขดังวงเล็บคือโรค อยู่ในกาย คนที่กำลังปวดหัวอย่างแรงนั่งในรถยนต์ราคาแสนย่อมจะสู้คนนั่งรถเมล์แต่ไม่เจ็บป่วยอะไรไม่ได้ การมีโรคทำให้ร่างกายอ่อนแอเพราะโรคเป็นข้าศึกแก่ความเจริญของร่างกาย ความมีโรคทอนกำลังสติปัญญามีผลกระทบกระเทือนถึงกำลังใจอีกด้วย และโรคร้ายสามารถตัดอนาคตอันควรจะรุ่งเรืองของบุคคลบางคนได้มาก โรคเป็นเหตุให้เกิดปมด้อยบางอย่างขึ้นในชีวิตจิตใจ ปมด้อยนั้นจะหายไปพร้อมกับโรคหายขาด ร่างกายของคนเราจะเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติและใช้งานได้นานถ้าโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน โรคนั้นเมื่อเกิดขึ้นไม่เบียดเบียนแต่เพียงกายอย่างเดียวแต่มันเบียดเบียนเสียดแทงใจอีกด้วย เพราะเมื่อมีโรคการจะทำอะไรดูจะไม่สะดวกไปหมด ทำให้เกิดความรำคาญใจทำให้กำลังใจเสียทอดอะไรในชีวิตแม้จะร่ำรวยก็เห็นไปว่า ความร่ำรวยนั้น ไม่อำนวยสุขอะไรแก่ตน เพื่ออนาคตเพื่อความสุขของตนและครอบครัวเพื่อทำประโยชน์แก่สังคมและชาติบุคคลจึงควรรักษาสุขภาพอนามัยให้ดีอยู่เสมอ อย่านึกว่ากำลังใจอย่างเดียวจะเพียงพอกำลังกายมีความสำคัญอยู่มากเหมือนกัน มีสุภาษิตฝรั่งอยู่บทหนึ่งว่า Prevention Prevention is better than cure ป้องกันดีกว่ารักษา ในเรื่องโรคก็เหมือนกันป้องกันไว้ก่อนดีกว่า ทางแพทย์ได้แนะนำวิธีป้องกันโรคไว้หลายอย่างเช่นรับประทานอาหารแต่พอประมาณ งดเว้นการเสพติดสิ่งเสพติดให้โทษ ออกกำลังกายพอประมาณไม่นอนดึกเกินไปไม่อยู่อย่างเกียจคร้านและไม่ขยันมากเกินไป ไปยานใหญ่ รวมความว่าให้เดินสายกลาง แต่เป็นธรรมดาว่า โรคภัยไข้เจ็บต้องเกิดขึ้นบ้างตามธรรมดาของสังขาร เมื่อโรคเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรีบรักษา รีบปรึกษาแพทย์ไม่ปล่อยไว้นานจนยากแก่การเยียวยารักษา ไม่หายากินเองเพราะอาจทำให้โรคดื้อยาทำให้รักษายากยิ่งขึ้นไปอีกหรืออาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในการศึกษาหาความรู้นั้นสุขภาพอนามัยที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญมาก ผู้ยิ่งใหญ่ทางการเมืองนั้น ดูเหมือนไม่มีใครสักคนเดียวที่ขาดปัจจัยสำคัญนี้แต่มีนักปราชญ์บางคนเช่นดาร์วิน ชาลส์ดาร์วิน ได้กล่าวว่าถ้าเขาไม่เป็นโรคเรื้อรังมานานปีเขาคงไม่ประสบผลสำเร็จในทางวิชาการยิ่งใหญ่ถึงป่านนี้ มีคนสำคัญอีกหลายคนที่มีโรคเรื้อรังประจำกายแต่สามารถประกอบประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คนพวกนี้ต้องมีกำลังใจแข็งเหลือเกิน และ มีสมาธิแรงกล้ามาก อาจเป็นได้ว่า ผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังพวกนี้ไม่สามารถไปไหนได้สะดวก ไม่สามารถหาความเพลิดเพลินอย่างที่คนสุขภาพดีทั้งหลายจะพึงหาได้ ไม่อยากเข้าสังคมที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย และการเดินทางไกล จึงหมกตัวอยู่ในการศึกษาค้นคว้า การทำงานเกี่ยวกับการใช้ความคิด เมื่อนานเข้าก็ประสบผลสำเร็จ ชื่อเสียงก็โด่งดังขึ้นเพราะผลสำเร็จนั้น อันหนึ่งโรคเรื้อรังเป็นปมด้อยอย่างหนึ่งดังกล่าวมาแล้ว คนที่มีปมด้อยอย่างหนึ่งอย่างใด ย่อมต้องพยายามหาปมเขื่องมาชดเชยปมด้อยนั้นจึงต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เด่นขึ้นมาเพื่อทดแทนปมด้อยของตน ความจริงว่าโดยหลักว่าโดยธรรมชาติแล้ว ในธรรมชาตินั้นเองมีการทดแทนปมด้อยอยู่ในตัว คนตาบอดจะมีความสามารถทางหูและทางกายกายประสาทเพิ่มขึ้นเป็นการชดเชย คนตาดีจำคนได้ด้วยการมองดูแต่คนตาบอดจะจำคนทางเสียง และทางการสัมผัส จริงอยู่ว่าตามความเป็นจริงแล้วสิ่งทดแทนหรือสิ่งชดเชยย่อมมีค่าเท่าสิ่งเดิมไม่ได้ แต่ก็พอจะทดแทนไปได้ตัวอย่างตตาปลอมหรือขาเทียมย่อมจะมีคุณค่าไม่เท่าตาแท้ขาจริง แต่มันก็พอใช้แทนไปได้ วิชาสัตวศาสตร์บอกเราว่าเมื่อสัตว์ชนิดหนึ่งสูญพันธุ์ไป สัตว์ชนิดใหม่จะต้องเกิดขึ้นแทนเป็นการชดเชย เพื่อให้พันธุ์สัตว์คงอยู่ในโลก ได้เสมอไปมันเป็นกฎของธรรมชาติที่เรียกว่าตัวตายตัวแทน ย้อนกลับมาพูด เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอีกสักหน่อย ยอมรับกันทั่วไปว่าโรคนั้นไม่ดีแน่มันเสียดแทงทั้งทางกายและทางใจ แต่คนฉลาดย่อมอาศัยสิ่งไม่ดีนั่นเองทำความดี หรือทำสิ่งที่โลกสมมติว่าไม่ดีให้กลายเป็นดี เหมือนทำมะนาวให้หวาน ทำขยะมูลฝอยให้เป็นปุ๋ย อย่างไรก็ตามใครไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแม้จะไม่ร่ำรวยไม่มียศศักดิ์อัคฐานก็ควรจะภูมิใจและดีใจว่าได้กำลาภอย่างยิ่งเอาไว้แล้วนั่นคือความไม่มีโรค สอง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง คนจนนั้นมีอยู่สองพวก พวกหนึ่งจนเพราะไม่มีอะไร อีกพวกหนึ่งจน เพราะไม่รู้จักพอใจแห้งผากอยู่ด้วยความอยาก กินเท่าไรดื่มเท่าไรก็ไม่รู้จักอิ่ม ท่านลองคิดดูเถิดว่าคนประเภทนี้จะต้องทุกข์สักปานใด คนไม่รู้จักสันโดษก็เหมือนคนกินไม่รู้จักอิ่มดื่มไม่รู้จักพอนั้น สมมุติว่ามีคนอยู่สองคน คนหนึ่งดื่มน้ำแก้วเดียวอิ่มไปหกชั่วโมงอีกคนหนึ่งดื่มสามแก้วอิ่มอยู่ได้เพียงชั่วโมงเดียว ในเวลาหกชั่วโมงเขาจะต้องดื่มถึงสิบแปดแก้ว จึงจะพอแก่ความต้องการ ท่านลองคิดดูเถิดว่า เขาจะต้องทุกข์ทรมานเพราะการดื่มน้ำมากของเขาสักเพียงใด น้ำสิบแปดแก้วของเขาย่อมมีค่าในการบำบัดความกระหาย เท่ากับน้ำแก้วเดียวของคนที่ดื่มน้ำน้อยหกชั่วโมง ต่อหนึ่งแก้ว แต่ความสงบสุขและความกระวนกระวายผิดกันมาก คนสันโดษคนสันโดษจึงมีทรัพย์น้อยก็เหมือนมีมาก พระอรรถกถาจารย์ทั้งหลายได้จำแนกสันโดษออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง พอใจตามที่ได้ สอง พอใจตามกำลัง สาม พอใจตามสมควรหรือเหมาะสมแก่ตน ประการแรก เมื่อพยายามได้มาอย่างไรก็พอใจอย่างนั้น เปรียบเหมือนพระออกบิณฑบาต ทายกถวายอาหารอย่างไรก็พอใจฉันอย่างนั้น ประการที่สอง อย่างทราบว่ากำลังของคนเราในการหาปัจจัยสี่นั้นไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันทั้งกำลังกาย กำลังความคิด สติปัญญา และกำลังบริวาร เมื่อกำลังดังกล่าวไม่เท่ากัน ปัจจัยที่หาได้ย่อมไม่เท่ากันอยู่ดี จึงพอใจเสียว่ากำลังของเราเพียงเท่านี้ ได้มาเท่านี้ก็ดีแล้ว แต่ควรเสริมกำลังของตนให้สูงขึ้นมากขึ้นอยู่เสมอ ประการสุดท้าย ยินดีตามสมควรหรือเหมาะสมแก่ตนนั้น คือให้พิจารณาตนว่าเป็นใคร เป็นอะไร เด็กหรือผู้ใหญ่ บรรพชิตหรือคฤหัสถ์ สมมุติว่าเป็นบรรพชิต อะไรที่ไม่เหมาะสมแก่ตน แม้จะมีคนถวายก็ไม่รับ เพราะผู้ยินดีพอใจ ขวนขวายให้ได้มาซึ่งสิ่งอันไม่เหมาะสมแก่ตน เมื่อได้มาแล้วก็มีแต่จะลำบากมากขึ้น ต้องถูกติเตียน อาจทำลายอนาคตของตนได้ สันโดษเป็นธรรม เครื่องป้องกันอทินนาทาน คือการฉ้อโกง ยักยอก กินสินบน ฉ้อราษฎร์ ช่อ ฉ้อราษฎร์บังหลวง ปยานใหญ่ เพียงเท่านี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นของดี สันโดษไม่ใช่ความเกียจคร้าน พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้สาวกของพระองค์ เกียจคร้านทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ทรงยกย่องความเพียรอยู่เสมอ สันโดษไม่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศ ตรงกันข้ามสันโดษช่วยสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้เจริญรุดหน้าไปโดยเร็ว เพราะสันโดษช่วยตัดปัญหาเรื่องโจรผู้ร้ายปัญหาคอร์รัปชันสารพันอย่าง ช่วยให้คนมีดวงใจสงบและทำงานได้มากขึ้นทำความดีให้แก่ประเทศชาติได้มากขึ้น สันโดษช่วยขจัดปัญหาเรื่องอาชญากรรมทางเพศ อันเนื่องด้วยการเป็นชู้สู่สาว หรือการหลอกลวงลักพาการข่มขืนเด็กเป็นต้น สิ่งเหล่านี้สาเหตุมาจากความไม่สันโดษนั่นเองอย่างน้อยก็ไม่รู้จักความเหมาะสมแห่งตนว่าควรได้อะไรไม่ควรได้อะไรไม่ควรได้อะไร สันโดษช่วยให้มีความอิ่มใจสุขใจ เพราะคนสันโดษย่อมไม่ประกอบอาชีพทุจริตผิดกฎหมายผิดศีลธรรม ทรัพย์ที่ได้มาด้วย ได้มาประกอบด้วยธรรม ให้ความสุขความเอิบอิ่มภาคภูมิแก่เจ้าของไม่เป็นทรัพย์ร้อน อันหนึ่งความสุขใจเป็นทรัพย์ภายในอันประเสริฐของมนุษย์ ทรัพย์นี้คนสันโดษหาได้ไม่ยาก ความสันโดษจึงเป็นทรัพย์อย่างยิ่งดังกล่าวมา สาม ความคุ้นเคยเป็นทรัพย์เป็นญาติอย่างยิ่ง ญาติ แปลตามตัวอักษรว่าคนรู้จักกัน คนคุ้นเคยกัน พอจะรวมลงได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ญาติโดยสายโลหิต คือพงพันธุ์ที่สืบสายเลือดกันลงมาเท่าที่พอจะนับได้ สอง ญาติโดยธรรมคือผู้ที่คุ้นเคยกัน เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน สุขสุขด้วยกันทุกข์ทุกข์ด้วยกัน ญาติอย่างนี้ทรงเรียกว่าวิสาสญาติ ทรงยกย่องว่าเป็นญาติอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ปลูกญาติโดยคุณธรรม ญาติโดยสายโลหิตนั้นมีได้จำกัดแต่ญาติโดยธรรมมีได้ไม่จำกัด ใครมีคุณสมบัติปลูกมิตรได้มากก็ได้ญาติมาก อันหนึ่งคนที่แม้จะเป็นญาติโดยสายโลหิตแต่ไม่เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันมีแต่จะแกงแย่งแข่งดีกัน ใส่ร้ายป้ายสีกันด่าว่าเสียดสีให้เจ็บอาย ยามสุขก็ริษยา ยามทุกข์ก็กระหน่ำซ้ำเติม ญาติอย่างนี้เหมือนโรคในกายไม่มีประโยชน์อย่ามีเสียดีกว่าคือหลีกเสียให้ห่างไกล ส่วนคนที่ไม่ใช่ญาติแต่มีคุณสมบัติแห่งญาติกล่าวคือเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเมื่อขาดแคลน ช่วยค้ำเมื่อเซช่วยยกเมื่อล้มช่วยเตือนเมื่อเหลิงช่วยให้กำลังใจเมื่อท้อถอย คนอย่างนี้เป็นมิตรแท้และเป็นญาติอย่างยิ่ง ดีกว่ามีเงินทองเสียอีกสมดังพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องมิตรว่า ผู้ใดเป็นผู้ มีมิตร จิตคิดต้องกันหรรษา มีความยินดีปรีดายิ่งกว่ามีสินเงินทอง แม้มีสิ่งใดที่ข้องขัด มิช่วยกำจัดที่ขัดข้อง ช่วยทำให้สมอารมณ์ปอง กิจการทั้งผองช่วยคิด เต็มใจปรึกษาหารือ ไม่ถือเกินก้ำคำผิด สู้งดอดโกรธอดโกรธโทษมิตรผูกจิตมิตรไว้ด้วยไมตรี สิ่งใดควรหย่อนผ่อนตาม ผ่อนให้ทุกยามถึงที่ แม้เห็นสิ่งไรไม่ดี ช่วย ช่วยชี้ช่องทำนำทางการใดจะได้เกิดผล ไม่คิดถึงตนกีดขวางเป็นที่เชื่อใจไว้วาง มิได้อำพรางสิ่งใด ยามดีสรรเสริญเยินยอแต่จะสอพลอก็หาไม่ ที่ควรตำหนิติไป มิให้มิตรไซเพลียงพล้ำ ไม่เป็นเพื่อนกินสิ้นผลาญยามจนไม่พานช่วยกระหน่ำ จงจ้องมองดู ชูค้ำ อุปถัมภ์ทำชอบตอบแทน หามิตรเช่นนี้เหลือยาก หาได้ลำบากยากแสน เอาใจไว้ดูอย่าแคลน รักแม้นพี่น้องร่วมอุทร อุตสารักษาน้ำจิต ให้สนิทสามัคคีสโมสร คงจะไม่มีอนาทรไม่มีเดือดร้อนสักเวลา พระพุทธเจ้าตรัสว่า วิสาสาประมาราซา ความคุ้นเคยเป็นรสอย่างยิ่ง อาหารที่จืดหรือไม่สู้อร่อยนัก แต่เมื่อได้บริโภคกับคนที่รักกันคุ้นเคยกันย่อมช่วยทำให้รสอาหารดีขึ้น การนั่งรับประทานอาหารที่มีที่คุณภาพดีราคาแพงต่อหน้าอมิตรหรือคนที่เกลียดชังกัน รสอาหารนั้นไม่อร่อย อันหนึ่งรสแห่งความคุ้นเคยสนิทสนมเป็นรสที่ไม่จืดจางเร็วเหมือนรสอาหารและเครื่องดื่ม เป็นรสที่สถิตอยู่ชั่วอายุและยังจะติดตามไปชาติหน้าอีก ความคุ้นเคยรักใคร่จึงเป็นรสอย่างยิ่ง สี่ พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ได้อธิบายมาแล้วในเรื่องที่ห้าแห่งวรรคนี้ จึงไม่ต้องอธิบายในที่นี้อีก เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนาราม เมืองสาวัตถีทรงปรารภพระเจ้าประเสนทิโกศล มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระเจ้าประเสนทิโกศล สมัยนั้นพระราชาประเสนทิโกศลเสวยพระกยาหารมาก ข้าวสารตั้งทนานกับข้าวอย่างดีอย่างประณีตอีกต่างหาก วันหนึ่งเสวยพระกยาหารเช้าแล้ว พระอาหารยังไม่ทันย่อยเสด็จไปเฝ้าพระศาสดามีพระอาการอึดอัดประทับนั่งพลิกกลับไปกลับมาไม่ได้หยุดหย่อนทรงง่วงมิอาจประทับนั่งตรงๆได้ พระศาสดาตรัสทักอย่างคุ้นเคยว่า มหาบพิตรเสวยพระกยาหารแล้วยังไม่ได้ทรงพักผ่อนเลยเสด็จมานี่ พระเจ้าข้าพระพระราชาทูล หลังอาหารใหม่ๆหม่อมฉันอึดอัดทรมานเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะเสวยมากเกินไปมหาบพิตร พระศาสดาตรัส คนที่รับประทานอาหารมากเกินไปก็มักง่วงมักหลับ กระสับกระส่ายเหมือนสุกรใหญ่ มึนซึม เข้าห้องนอนบ่อยๆ ความจริงเพื่อสุขภาพบุคคลควรบริโภคแต่พอประมาณ คนมีสติอยู่เสมอ บริโภคอาหารแต่พอประมาณ มีความทุกข์น้อยอาหารนั้นหล่อเลี้ยงอายุอยู่ค่อยๆย่อยไป พระราชามีพระประสงค์จะจำพระพุทธดำรัสนี้ไว้แต่ไม่อาจจำได้ จึงรับสั่งให้หลานชายชื่อสุทัศนะซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆเรียนแทนคือท่องจำไว้ สุทัศนะท่องจำแล้วทูลถามพระศาสดาว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป พระตถาคตเจ้าตรัสแนะว่า เมื่อพระราชาเสวยจวนจะอิ่ม หรือเหลือพระกยาหารอยู่เพียงเล็กน้อย ให้สุทัศนะว่าคาถานี้ขึ้น และให้ลดพระกยาหารลงมือละเล็กน้อย จำเดิมแต่นั้นมาเมื่อพระราชาเสวยเหลือพระกยาหารคือข้าวสุกอยู่เพียงเล็กน้อย สุทัศนะก็ว่าคาถานั้นขึ้น พระราชาก็ทรงหยุดเสวย ลดอาหารลงหน่อยหนึ่งจากจำนวนเต็มที่เคยเสวย พระราชารับสั่งให้พระราชทานทรัพย์ครั้งละพันแก่สุทัศนะ โดยอุบายนี้พระราชาสามารถลดความอ้วนได้ทรงมีพระกายเบาพระสรีระกระปี้กระเป๋าทรงมีความสุข วันหนึ่งเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทูลให้ทรงทราบถึงความสุข ความเบาสบายอันเกิดจากการลดความอ้วนนี้ว่า บัดนี้ทรงสามารถวิ่งจับเนื้อหรือจับม้าได้ และได้ทูลถึงความสุขอื่นๆของพระองค์คือการเลิกรบกับหลานคืออชาตศัตรู พระราชทานวชิรกุมารีราชธิดาแก่หลาน ทรงมีความสุขจากความสงบแห่งการยุทธ แก้วมณีซึ่งเคยหายไปก็ได้คืนมาแล้ว ได้คุ้นเคยกับภิกษุสาวกของพระศาสดาเพราะได้พระญาติแห่งพระพุทธองค์มาเป็นพระราชเทวี ด้วยประการฉนี้ความสุขได้เกิดขึ้นแก่พระองค์หลายอย่าง พระศาสดาตรัส น้อมมาทางธรรมว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น